คู่รักใหม่เต๋อพร้อมมิ้นท์ภูผา ยกแก๊งเช็คอินสมุย ทริปนี้มีแต่ความหวาน แม้จะยังคงปากแข็งเรื่องสถานะ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าคู่นี้เขาหวานกันจริงๆสำหรับคู่รักลุงลิง อย่างเต๋อฉันทวิชช์และนางเอกหวานใจ ใหม่ดาวิกา แม้ต่างฝ่ายต่างยุ่งแค่ไหน ก็หมั่นหาเวลาเติมความหวานให้กันตลอด จนตอนนี้ก็คบหาดูใจกันได้กว่า สาม ปีแล้วล่ะค่ะ เช่นเดียวกับคู่ของนางเอกสาวสวย มิ้นท์ชาลิดา และภูผาเตชะณรงค์ซึ่งต้องบอกเลยว่าคู่นี้เขาคบหาดูใจกันมานานกว่า แปด ปีแล้ว ไปไหนก็ตัวติดกัน หวานฉ่ำกันตลอด แต่ก็ยังไร้วี่แววเรื่องข่าวดีเหมือนเพื่อนๆ ล่าสุดสองคู่รัก ใหม่เต๋อ พร้อมมิ้นท์ภูผา แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวกันฟินๆ ที่ทะเลสมุย ตามประสาคนเป็นแฟนกัน พร้อมเผยโมเมนต์หวานๆของแต่ละคู่ ให้ได้เห็นกันผ่านอินสตาแกรมแต่ที่ทำแฟนๆและหนุ่มๆต้องใจสั่น คือความแซ่บของสองสาว เที่ยวทะเลทั้งที จะไปธรรมดาได้ไง ใช่ไหมล่ะคะ สาวใหม่สาวมิ้น